5 สิ่งง่ายๆ ถ้าท่านทำตอนเย็นทุกเย็นเนี่ยจะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ตลอดชีวิต สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สิ่งง่ายๆนะครับ ใช้คำว่าง่ายๆเลยนะครับ ที่ถ้าท่านทำตอนเย็นทุกเย็นเนี่ยท่านจะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ตลอดชีวิต และมีสุขภาพดีแบบสุดๆครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ สรุปนะครับ 5 สิ่งง่ายๆ ถ้าท่านทำตอนเย็นทุกๆวันนะฮะจะทำให้ท่านควบคุมน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมรวมทั้งมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับ โอเคครับ ข้อแรกครับ เดินออกกำลังกายช่วงประมาณสัก 5:30 ตอนเย็นถึง 6 โมงเย็นนั่นเองครับ เดินประมาณครึ่งชั่วโมงแค่นี้แหละครับ ข้อดีครับการเดินครึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านจะเดินได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ก้าวถ้าท่านเดินเร็วนิดนึงซึ่งจะได้หัวใจที่เต้นได้อย่างเหมาะสมนะครับไม่เหนื่อยมากไปนะครับแล้วก็สามารถออกกำลังกายแบบนี้ได้ทุกช่วงอายุไม่ว่าท่านจะ 50 60 70 ก็สามารถทำได้ครับง่ายๆเอาให้เหมาะสมกับตัวเองรวมทั้งช่วงประมาณสัก 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นเนี่ยแดดไม่ค่อยแรงมากนะครับคืออยากให้ออกไปเดินรับแดดการรับแดดเนี่ยจะทำให้เรามีวิตามินดีสูงขึ้นซึ่งวิตามินดีสูงขึ้นจะทำให้เราสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นเมื่อเราอายุ 30 เนี่ยแคลเซียมจะลดลงไปเรื่อยๆกินเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องการให้มันดูดซึมเข้าไปเก็บในกระดูกใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่มีวิตามินดีกินแล้วมันก็ขับออกนอกร่างกายครับไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแนะนำเลยเดินออกกำลังกายในช่วง 5:30 ถึง 6 โมงเย็นจะทำให้ท่านทั้งสุขภาพดีกระดูกแข็งแรงควบคุมน้ำหนักได้มีชีวิตที่ดีอย่างคาดไม่ถึงครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับทานอาหารเย็นก่อน 2 ทุ่มครับถ้าให้ดีผมแนะนำให้ทานอาหารเย็นในช่วง 6 โมงเย็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลานอนที่ดีเนี่ยก็คือไม่ควรเกิน 4 ทุ่ม เมื่อท่านทานอาหาร 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มท่านจะมี 4 ชั่วโมงในการช่วยย่อยอาหารนะครับ ซึ่งจะทำให้อาหารในกระเพาะเนี่ยมันไปอยู่ที่ลำไส้เล็ก 4 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าโอเคถามว่าจะดียังไง 1 การดูดซึมก็จะดีนะครับไม่อืดแน่นท้องตอนนอนบางคนเนี่ยกินอิ่มปุ๊บนอนเลยเป็นกรดไหลย้อนไม่ยอมหายสักทีนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามถ้าท่านกินปุ๊บนอนเลยเนี่ยร่างกายจะนำสารอาหารที่เขาเรียกว่าท่านเพิ่งทานเข้าไปเนี่ยไปเก็บสะสมที่ห่วงยางรอบเอวของท่านทำให้ท่านอ้วนอย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายจริงๆแนะนำให้ทานช่วง 6 โมงเย็นนะครับและไม่เกิน 2 ทุ่มนะครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับยังอยู่กันที่อาหารเย็นครับอาหารเย็นแนะนำให้ลดคาร์โบไฮเดรตลงครึ่งหนึ่งหรือน้ำตาลลงครึ่งหนึ่งนะครับให้เน้นโปรตีนเพิ่มขึ้นและไขมันดีเพิ่มขึ้นโปรตีนแนะนำอะไรปลาครับอกไก่ เนื้อไก่อะไรก็ได้น่องสะโพกได้ลอกหนังออกนะครับ ปลาหมึกได้นะครับกุ้งได้ไข่ได้นะครับพวกเนื้อวัวย่อยยากๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับจะทำให้ท่าน ย่อยลำบากแล้วก็ทำให้ท้องอืดได้มากๆพอสมควรถ้าเกิดท่านทานเยอะเนาะเหมือนเนื้อปิ้งอะไรเงี้ยไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะครับถ้าเกิดท่านทานเยอะนะครับมันจะไปสะสมห่วงยางรอบเอวเลยเพราะว่าตัวน้ำตาลเนี่ยมันน่ากลัวน้ำตาลน่ากลัวกว่าไขมันครับเพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆเรื่องของการลดข้าวลดแป้งลงครึ่งหนึ่งนะครับการไม่ทานขนมหวานก่อน นอนหรือมื้อเย็นและการไม่เลือกทานผลไม้ที่มีรสหวานมากๆเพราะผลไม้เนี่ยก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับไม่ใช่ว่าทานเท่าไหร่ก็ได้ต้องระมัดระวัง มาต่อกันที่ข้อที่4ครับให้เดินหลังทานอาหาร15นาทีครับเห็นไหมครับตอนแรกท่านเดินครึ่งชั่วโมงตากแดดหน่อยนะครับเอาวิตามินดีตอนนี้เนี่ย ให้เดินหลังอาหารอีก15นาทีนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงแล้วก็ระบบย่อยดีเมื่อเท้าเราก้าวเดินนะครับลำไส้เราก็ย่อยดีนะครับระบบดูดซึมดีนะครับระบบเผาผลาญดีก็ทำให้เราคุมน้ำหนักได้ไปตลอดชีวิตรวมทั้งสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีด้วยนะครับนั่นเองรวมทั้งเวลาเราทานปุ๊บเนี่ยแล้วเราเดินเลยเนี่ยการเดินเนี่ยจะใช้แคลอรี่ซึ่งเขาจะดึงจากน้ำตาลจากคาร์โบไฮเดรตไปใช้ก่อนเลยจะทำให้ไขมันสะสมเราน้อยลงมากครับ มาต่อกันที่ข้อที่5ข้อสุดท้ายครับนั่นคือเข้านอนในช่วงระยะเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าครับเป็นเวลาที่ดีมากๆเพราะว่า 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าถ้าท่านนอนได้ในช่วงนี้ท่านจะได้ growth hormone ที่เต็มที่ฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนหิวฮอร์โมนเครียดหลั่งถูกที่ถูกเวลาไม่หิวในเวลาที่ไม่ควรจะหิวนะครับอิ่มเมื่อทาน เขาเรียกว่าทานอะไรก็นิดหน่อยก็อิ่มแล้วนะครับไม่ใช่ว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเพราะว่าฮอร์โมนออกมาไม่ดีนะครับความเครียดก็ควบคุมได้ดีเพราะฉะนั้นการนอนนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆการเปลี่ยนนิสัยการนอนเพียงนิดเดียวจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปและนี่ก็คือ5สิ่งง่ายๆที่ถ้าท่านทำในตอนเย็นทุกวันท่านจะสามารถคุมน้ำหนักได้ตลอดชีวิตและมีสุขภาพดีตลอดไปครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ